ดราม่าร้อนในโลกออนไลน์นะครับ True Fitness ปิดตัวครบทุกสาขา คือจริงๆ ถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้เขามี 3 สาขาปี
ค่ะ
59 เนี่ยปิดสาขาแรกก็คือที่ Central World
อืม
พอต่อมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่แครายปิดบอกให้ไปใช้บริการที่สาขาสุดท้ายคือที่อโศก ล่าสุดอโศกปิดอีกครับ ก็คือครบทั้ง 3 สาขา คนใช้บริการก็เลยทีนี้ไม่ยอมแล้วบางคนเพิ่งสมัครสมาชิกไปบ้าง บางคนเป็นสมาชิกรายปี ก็ไม่รู้จะทำยังไง ล่าสุดครับ เว็บไซต์ของ True Fitness มีการประกาศลงที่หน้าเว็บหน้าแรกแล้วนะครับ มีใจความเป็นภาษาอังกฤษ สรุปว่า True Fitness เนี่ยจำเป็นต้องยุติกิจการในประเทศไทย เนื่องจากประสบปัญหาการเงิน รวมทั้งความเปลี่ยนแปลงของตลาดในไทยทำให้ทางบริษัทไม่สามารถดำเนินกิจการต่อไปได้ True Fitness ยังระบุในแถลงการว่าที่ผ่านมามีผู้ประกอบการหลายรายมาติดต่อขอเทคโอเวอร์กิจการของ True Fitness เพื่อให้ดำเนินการต่อไปได้ แต่ว่าเจ้าของที่ดินในไทยไม่ยอมให้ผู้ประกอบการรายอื่นเข้ามาเทคโอเวอร์และยังขึ้นค่าเช่าในอัตราที่สูง แม้ว่าทางบริษัทจะพยายามปรับปรุงกิจการหลายครั้ง แต่เจ้าของที่ดินและเจ้าหนี้ในประเทศไทยก็ไม่ได้มีมาตรการอารุ่มอล่วย เพื่อช่วยเหลือทางบริษัทเลย สุดท้ายเหลือทางออกเดียวคือยุติกิจการ จนกว่าจะหาผู้ประกอบการที่เหมาะสมเข้ามาเทคโอเวอร์เพื่อดำเนินการธุรกิจนี้ต่อไปในอนาคต ทีนี้เมื่อวานนี้หน้าร้าน True Fitness พบว่าประตูรั้วถูกปิด แล้วก็มีแผ่นป้ายเป็นกระดาษของทางตึก ติดไว้บอกว่าทางอาคารไม่ได้รับการแจ้งว่า True Fitness และ True Spa ว่าเหตุใดไม่เปิดบริการในวันนี้ ตอนนี้เราอยู่ระหว่างติดต่อผู้จัดการเพื่อขอคำชี้แจงครับ
เข้าใจว่าคนจะโทรไปถามกันที่อาคารกันเยอะนะคะ ทางสำนักงานว่า เอ๊ะทำไมเขาไม่เปิดทำไมยังไม่เปิดมันเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบนี้ก็เลยแปะซะเลยบอกว่าทางอาคารไม่รับการติดต่อจริงเพราะฉะนั้นไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกำลังติดต่อผู้จัดการเพื่อขอคำชี้แจงเหมือนกันนะคะ สมาชิกที่ยังไม่รู้ค่ะทยอยเดินทางมาจะเข้าฟิตเนสแต่ว่าก็เข้าไม่ได้ละค่ะเพราะว่าปิดประตูรั้วเหล็กลงมาแบบนั้นเนี่ยนะคะ ทีมข่าวบอกว่าเจอป้ายประกาศรับสมัครโดยระบุว่าหากสมัครวันนี้เนี่ยป้ายยังอยู่เลย คือรับฟรี 6 เดือน
ครับ
นี่โปรโมชั่นนี้ยังอยู่ถึงสิ้นเดือนมิถุนายนคือเพิ่งออกโปรโมชั่นมาแบบนี้เนี่ยคนที่เพิ่งสมัครไปหรือว่าคนที่ยังใช้บริการก็เลยสงสัยว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะผู้สื่อข่าวถามกับรปภ.บอกว่าเมื่อเช้ามาทำงานก็พบว่าประตูรั้วปิดผมเองเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ มีประชาชนคนหนึ่งนะคะชื่อคุณปาริฉัตรค่ะซึ่งก็เข้าใจว่าเป็นสมาชิกนะคะบอก7 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยเธอกำลังจะต่อสัญญารายปีกับ True Fitness แต่เซลล์ต้องบอกเซลล์คนนี้เนี่ย
ดีนะ
มีน้ำใจมากนะคะไม่งั้นต่อไปแล้วเซลล์บอกกับเธอบอกว่าคุณปาริฉัตรอย่าเพิ่งต่อรายปีเลยเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยแน่นอน ดูสาขาอื่นก็ขาดทุนให้ต่อเป็นรายเดือนก็พอนะคะ แต่พอต่อมาวันที่8จะเข้าไปจ่ายเงินคือสงสัยว่าน่าจะต่อไปเป็นแบบรายเดือนก็พบว่าฟิตเนสปิดซะแล้วค่ะดีที่เชื่อคำเตือนของเซลล์คนนั้นนะคะมีสมาชิกคนอื่นๆเนี่ยยืนเต็มหน้าร้านตัวเองก็ตกใจมากเลยก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามเซลล์แต่เซลล์ก็บอกได้แค่ว่าฟิตเนสปิดแล้วแล้วก็บอกว่าไม่สะดวกที่จะคุยตัวเองก็ตกใจมากเลยที่เจอสถานการณ์แบบนี้ฟังเสียงสมาชิกกันสักนิดนึงค่ะ
ก็คือเข้าไปเสร็จปุ๊บก็คือรู้ว่าปิดเลย ก็คืองงมากแบบตกใจบรรยากาศคือคนออยู่ข้างหน้าตรง reception ก็เห็นคนโทรศัพท์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เห็นป้ายว่าโอเคให้บริการวันนี้วันสุดท้าย คือโทรหาเซลล์เซลล์ก็รับสายแต่ก็คือรีบๆคุยอะไรเงี้ยว่าพี่ครับมันปิดแล้วพี่เขาปิดบริการแล้วแล้วป้าถามว่าแล้วอย่างนี้ถ้าคนเป็นสมาชิกยังไงอะไรเงี้ยบอกว่าไม่ทราบเหมือนกันพี่เดี๋ยวแค่นี้ก่อนละกันนะอะไรอย่างเงี้ยแบบติดธุระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วง3 ปีที่ผ่านมาที่แบบมีสาขาอื่นปิดไม่ตังหิดใจมั่ง
อืมไม่เพราะว่าเหมือนแบบ มันไม่ใช่สาขาที่เราไปเล่นด้วยแหละเราอาจจะเลยแบบละเลยไปอะไรเงี้ย
ไม่ค่ะแล้วก็ไม่รู้สาขาอื่นเป็นยังไงแต่ว่าที่อโศกคือเป็นสาขาหลักสาขาใหญ่สุด แล้วก็คนก็เยอะตลอดแล้วก็ไม่ได้มีแนวโน้มใดๆเลยที่จะปิดอะไรเงี้ยคือปิดงานแบบนี้คือมันเสียหายเกินไปค่ะ
อันนี้คือในฝั่งของสมาชิก
ค่ะ
นอกจากนี้ครับครูสอนฟิตเนสก็ถูกลอยแพเหมือนกันครับนายโทมัสโวเกิลซึ่งเป็นครูสอนคลาสเรียนจักรยานแล้วก็ body pump บอกว่าบรรดาครูเทรนเนอร์รวมไปถึงพนักงานทุกตำแหน่งของทรูฟิตเนสมากกว่าครึ่งไม่ได้รับค่าตอบแทนมาตั้งแต่เมษายนที่ผ่านมาแล้วเทรนเนอร์บางคนเนี่ยถูกค้างค่าสอนหลักแสนพอไปสอบถามทางสำนักงานก็ได้รับคำตอบเหมือนเดิมทุกครั้งว่าบริษัทแม่ที่ต่างประเทศยังไม่ส่งเงินมาสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยบริษัทแจ้งตนว่าให้ไปสอนที่สาขาแครายเพราะว่าจะปิดสาขาเพื่อลดค่าใช้จ่ายแล้วนำกำไรจากสาขาอโศกมาจ่ายเงินค้างที่พนักงานอยู่แต่ผ่านมาไม่ถึงสัปดาห์อ้าวปิดหมดทุกสาขาเลยทีนี้จะทำยังไงดีเอาลองฟังเสียงครูสอนครับ
มีปัญหาเรื่องการจ่ายเงิน late ตอนจ่าย late ครั้งแรกมันก็เราก็เริ่มกระท่อนกระแท่นนิดนึงแล้วเพราะว่า ก็แบบเหมือนแบบทำไมต้องจ่ายช้าด้วยมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่แบบก็ยังเปิดให้บริการยังมี
อืม
member มาใช้ตามปกติหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับคือพวกผมก็โอเคมันจะยกเลิกอะไรก็แล้วแต่แต่คือตอนนี้เหมือนอยากจะลองเงินเดือนซะมากกว่าว่ายังไงอะครับแต่ว่าเหมือนแบบทุกครั้งที่เขาไปถามทางฝั่งข้างบนอ่ะ
ครับ
เขาก็แจ้งมาเหมือนเดิมว่ารอเงินทางสังกัดแม่มาเพราะว่าเขาทางนู้นเขาสัญญามาว่าเดี๋ยวจะส่งเงินมาช่วยบางคนนี่ค้างถึง 300,000ก็มีนะที่ เป็นครูสอนเนี่ยครับของเคสผมนี่ยังถือว่าโอเคอยู่คือเหมือนทุกคนนะแค่ยอมที่จะนั่งอยู่เพื่อที่จะรอให้จ่ายตังค์แล้วก็อาจจะหาโอกาสออกครับแต่สุดท้ายเขาก็ปิดแบบฟ้าผ่าเลยครับก็คือตีหัวเราเมื่อเช้านี้เมื่อวานตอนเช้าแล้วก็บอกว่าจะปิดกระทันหันเลยแล้วก็ไม่ได้บอกเลยว่าจะเอายังไงกับพวกเราเลยครับ
ครับ ครับแปลว่าแม้กระทั่งเราเองเนี่ยก็รู้ก่อนลูกค้าแค่ไม่กี่ชั่วโมง ว่าฟิตเนสปิด
ถูกต้องครับ
ร้อนกันทั่วหน้าเลยนะคะ
อืม
เลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบค่ะพลตำรวจตรีประสิทธิ์เฉลิมวุฒิศักดิ์นะคะบอกว่าก่อนหน้านี้สคบได้ดำเนินการฟ้องร้องต่อศาลกรณี True Fitness ปิดสาขาที่ Central World นะคะเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนปี 2559 โดยไม่แจ้งล่วงหน้าไปแล้ว1คดีค่ะ บริษัทอ้างณเวลานั้นบอกว่าศูนย์การค้าไม่ต่อสัญญาพื้นที่เช่าทำให้ผู้ใช้บริการเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมบอกกับทางสคบว่าแบบนั้นนะคะแต่ว่ากรณีล่าสุดทราบว่าทาง True Fitness ได้ปิดกิจการทั้งหมดคือที่เหลืออีก2สาขาก็ปิดไปทั้งหมดก็ขอแจ้งคนที่เป็นผู้เสียหายให้มาร้องเรียนกับสคบภายในกลางเดือนนี้นะคะสคบบอกว่าจะรวบรวมหลักฐานและก็ฟ้องต่อศาลเพิ่มเติมภายในสิ้นเดือนมิถุนายน ทีนี้ถามว่าเงินจะได้คืนหรือเปล่า
นั่นสิครับการดำเนินการคืนเงินให้ผู้เสียหายเนี่ยทางสคบบอกว่าจะต้องทำการยึดทรัพย์สินที่ทาง True Fitness มีอยู่ในประเทศไทยถ้าจำกันได้เหมือนกันกับกรณีฟิตเนสแคุ้ลิฟอร์เนียว้าว
ค นๆเลย ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็เป็นข่าวใหญ่โตทำเหมือนกันเลยนะฮะแต่ถ้าหากพบว่ามีการโอนทรัพย์สินกลับประเทศต้นทางแล้วทางสคบบอกว่ายอมรับว่าการดำเนินการเรียกเงินคืนผู้เสียหายเนี่ย เป็นไปได้ยากเลยครับดังนั้นทั้งหมดเนี่ยต้องรีบ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าหากว่าคุณผู้ชมเป็นสมาชิกและยังอยากจะได้เงินคืนตรงนี้ต้องรีบไปที่สคบเพื่อไปลงชื่อกันก่อนภายในสิ้นเดือนนี้ให้เสร็จสิ้นนะครับ
นะคะเห็นใจจริงๆค่ะรวมถึงครูแล้วก็เทรนเนอร์ด้วยนะคะรปภ.ท่านเมื่อสักครู่นี้ด้วยที่บอกว่ามาถึงประตูปิดนะคะ